ภาษากับการใช้เหตุผล ทำไมเราต้องมีเหตุผลในการใช้ภาษา เพราะว่าข้อสอบจะออกมาค่ะ แล้วถามว่าข้อนี้ใช้กระบวนการให้เหตุผลอย่างไร และอะไรแสดงว่าเป็นการให้เหตุผลง่ายๆมากเลยค่ะ ไปดูที่คำสันธาน เช่นสันธานบอกว่ามีคำว่าเพราะโดยที่จึงหรือเลย อย่างนั้นก็เป็นกระบวนการที่ให้เหตุผล จากเหตุไปผล จากผลไปเหตุ หรือผลไปผล อย่างนี้ก็คุณต้องทำข้อสอบได้ นักเรียนตั้งใจเรียนดี นักเรียนจึงจะได้เกรด 4จากเหตุไปผล อาชีพขายโลงศพเฟื่องฟู เพราะคนตัดไม้ทำลายป่าเยอะ ผลไปเหตุ นักเรียนเรียนวิชาฟิสิกส์ตกฟิสิกส์ นักเรียนตกคณิตศาสตร์ด้วย ผลไปผล กระบวนการการให้เหตุผล เรียกว่าการอนุมาน อนุมานมีทั้งนิรนัยและอุปนัย นิรนัยคือจากรวมไปย่อย อุปนัยจากย่อยไปรวม นิรนัยถ้าให้เข้าใจจริงๆก็คือ เรื่องที่ชัวร์อุปนัยคือเรื่องที่มั่วนิ่ม เช่น ป้าเป็นมิสยูนิเวิร์สลูกของป้าอาจจะเป็นนางสาวไทยแน่ อย่างนี้เป็นอุปนัยเพราะไม่แน่ แต่ถ้าระบุมาเลยเด็กอำมาตย์ 100%สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ หนูเป็นเด็กอำมาตย์ปีนี้ม.6 หนูต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ เป็นนิรนัยค่ะ เพราะมีคำว่า 100%ค่ะ วิธีการของอุปนัย นิรนัยในกระบวนการให้เหตุผลเนี้ย นักเรียนเจอในข้อสอบเยอะแยะ ขอให้เข้าใจแก่นว่าถ้าชัวร์คือนิรนัยมั่วนิ่ม หรือไก่กา จะเป็นอุปนัยค่ะ ขอขอบคุณครูหยบและครูหนึ่งกับคลิปดีๆนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ